สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเซลล์ธนะนะครับ วันนี้นะครับช่องมือ 2 พร้อมจบนะครับของผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นอัลติสโฉมปี 2018 คันนี้เลยนะครับ 1.6G นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับ วิ่งไปน้อยมากๆเลย วิ่งไปเพียง 66,200 กว่าโลเท่านั้นเองบอกเลยว่าสภาพอัลติสคันนี้สวยๆเข้าใหม่แบบนี้รีบโทรเข้ามาจองกันนะครับ ก่อนที่เซลล์บิวจะขายนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้พี่บิวนะครับเซลล์ของเพชรยนต์นี่กำลังขายอัลติสรัวๆเลยนะครับ ท่านใดนะครับ อยากจับจองคันนี้นะครับ บอกเลยว่าโทรมาหาผมได้เลย ผมทิ้งเบอร์ที่อยู่ไว้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ และบอกเลยว่าคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ จะเป็น 2.39 2.59 หรือ 2.99 ก็ได้นะครับ รีบโทรกันเข้ามานะครับ หรือจะจัดฟรีดาวน์กันไปเลยคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้ตังค์ก็ทำได้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับ ไปดูกันนะครับว่าราคา 485,000 บาทคันนี้สภาพเป็นยังไง สวยแค่ไหนไปดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะครับมาเริ่มกันที่ฝากระโปรงก่อนเนาะให้เคาะฝากระโปรงให้ดูนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ บอกเลยเนี่ยครับ ฟังเสียงนะครับ บางๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าฝากระโปรงเนี่ยยังไม่เคยเก็บสีเปลี่ยนฝากระโปรงมาอย่างแน่นอนเป็นของเดิมของแท้นะครับสำหรับฝากระโปรงมาดูที่ไฟหน้านะครับ ได้เป็นแบบ multi-reflector นะครับหลอดฮาโลเจนดวงโตๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสีหลอดไฟนะยังใสๆอยู่เลยท่านผู้ชม มีไฟ Daytime Running Light เป็นเม็ด LED มาให้แบบนี้เรียงมาแล้ว 4 เม็ดนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้สวยๆแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนะครับว่าใสหรือเปล่านะครับ แบบนี้เลย นะครับ ยังใสๆอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าโอเคนะสำหรับไฟหน้าของเขา แล้วก็ในเรื่องของกันชนนะครับ เป็นโฉมของ Minor Change แล้วสภาพเนี่ยก็มีรอยจากการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ก็ คือแบบว่ามีรอยพวก เศษหินเศษแมลงติดอยู่นิดนึงนะครับ เรายังไม่ได้เก็บงานบอกเลยว่าถ้าเราเก็บงานแล้วน้องสวยกว่านี้แน่นอนนะครับ ทะเบียน 7278 นะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นของโฉม Minor Change แล้วนะครับ เป็น2ขีดจุบโครเมียม มีสัญลักษณ์โตโยต้าดวงโตๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมบอกเลยว่าโอเคสวยจบนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวก็มาดูที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างมาเริ่มที่ยางนะครับ ได้ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางปี 2021 แล้วนะครับ เปลี่ยนมาแล้วรอบนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นยางคู่ตัวรถนะครับ ต้องเป็นยางปี 2018 นะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วรอบนึง ยางก็พร้อมใช้งาน ขับแล้วยังนุ่มๆ ดอกยางอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าโอเคสำหรับยางนะครับ มาดูกันที่ซุ้มล้อนะครับ สภาพซุ้มล้อนะครับ ยังไม่เคย มีการเก็บงานมานะครับ ไม่ว่าจะจุดปะต่างๆเนี่ยไม่มีรอยแตกเลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาแน่นอนนะครับ และรถวิ่งมาน้อยแบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง สมรรถนะหรือว่าเขาเรียก สีภายนอกอะไรเงี้ยมันจะไม่เลอะมากนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือสภาพของเขาที่ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับก็สีตัวรถเนี่ยยังใสๆแบบนี้เลยกระจกพับข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วแบบนี้นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าโอเค สำหรับกระจกนะครับติดฟิล์มมาแล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าใครบอกว่าฟิล์มเนี่ยยังใสๆอยู่นะครับผมติดให้ใหม่ได้แน่นอนสำหรับฟิล์มรถนะครับก็กระจกแท้ของโตโยต้านะครับสัญลักษณ์ยังอยู่แบบนี้นะครับให้ดูอีกบานนะครับ แบบนี้เลย อันนี้นะครับมือจับเป็นแบบกิฟชาร์ปแล้วนะครับมีกุญแจเป็น keyless มาให้แล้วนะครับสำหรับ Altis คันนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูที่ส่วนท้ายนะครับส่วนท้ายของเขาสภาพเนี่ยโอเคเลยนะครับรวมๆแล้วใหม่ๆอยู่เลยบอกเลยว่า โอเคไม่ต้องเก็บงานก็ยังรับรถกลับบ้านได้เลยนะคันนี้เรามี S Fast ด้วยนะครับ บอกเลยว่า คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วทั้ง2ตัวแบบนี้นะไฟท้ายในส่วนท้ายนะครับถอยรถขับขี่ปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูนะครับว่า สมรรถนะภาพเขาเป็นยังไง ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับเปิดมานะครับบอกเลยว่า ผนังเนี่ยเป็นผ้ากำมะหยี่อยู่เลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าโอเคมากๆโอเคจริงๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับกำมะหยี่ของเขาเนี่ยโอเคเลยไม่มีเปื้อนไม่มีเปรอะไม่มีถลอก ขนาดผ้าของเขานะครับก็ยังไม่มีเปื้อนมีเปรอะ เลยนะครับแบบนี้เลย บอกเลยว่าโอเคมียางอะไหล่แม่แรงมาให้ครบแล้วแบบนี้สีมาร์คลิควิดนะครับมีมาแล้วครบทุกส่วนนะครับสำหรับ เขาเรียกอะไรรถคันนี้นะครับไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนเดี๋ยวมาดูนะครับที่ เม็ดฝากระหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันเลยสียังใสๆใหม่ๆอยู่เลยนะไม่มีรอยโดน แม่แรงแฉลงเคาะเลยนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวซีนข้างๆนะครับคลิกให้ดูนะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับเข้า แน่นอนคือฝากระโปรงแท้ยี่ห้อไฟ แบบนี้นะครับ ของไกโต้ยังอยู่ มองแทบไม่เห็นครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็ไม่เคยขันเลยนะครับเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้ จุดต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากๆนะ ดูไฟเบรกนะครับท่านผู้ชม ไฟเบรกดวงที่3ก็อยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเข้าไปดูที่ ภายในรถกันเลยครับ ไปต่อกันที่ภายในรถเลยนะท่านผู้ชม ภายในรถนะครับบอกเลยว่าตกแต่งเป็นสีดำมีสีเบจตัดแบบนี้เป็นสีครีมแล้วก็มีสีทาเมทัลลิกตัดนิดหนึ่งนะครับสภาพคอนโซลนะครับบอกเลยว่าขนาดรถ ยังไม่ได้ทำการเก็บงานนะแต่บอกเลยว่าสมรรถนะหรือสภาพของเขาเนี่ยโอเคสมบูรณ์แบบนะครับประมาณ 80-90% เลยนะสำหรับพื้นผิวของ คอนโซลของเขาแล้วอะไม่เก่าไม่แตกไม่ไหม้แบบไม่เกรียมแดดนะครับบอกเลยว่าโอเคมาดูหัวเป็นน็อตประตูนะครับ ยังไม่เคยขันเลยนะครับ แบบนี้เลย ไม่มีจุด mark ก็จริงนะ แต่ว่าไม่มีรอยสีของ เม็ดน็อตที่โดนขันเลยนะ มันจะมีเห็นไหมครับเขียวๆหน่อยครับ เป็น mark เก่าของเขาหรือเปล่านะ แบบนั้นเลยบอกเลยว่า สภาพโดยรวมเนี่ยโอเคเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คของตัวรถนะครับ แบบนี้เลยนะท่านผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยเม็ดอาร์คมนๆคมๆแบบนี้ทั้งคันนะไม่ต้องกลัวว่ารถเนี่ย จะมีปัญหาว่าโดนชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่าไมล์ถึงน้อยอะไรเงี้ยเรารับประกันได้นะครับ ว่าคันนี้ไม่มีอย่างแน่นอนเจ้าของเก่าดูแลรักษามาอย่างดี มาดูนะครับเห็นไหมครับ เม็ดน็อตฝั่งนี้ก็ไม่เคยขันจุดต่างๆเนี่ยอยู่ครบปกติ มาดูที่เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยบอกเลยว่าสภาพเนี่ย ไม่ยุบมากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็ยังไม่แตกรายงานจืดเปื่อยหรือแตกจนเห็นผ้าข้างในจนเกินไปนะบอกเลยสมรรถนะอันเนี้ยสมรรถนะสภาพของเขาเนี่ยยังไม่ได้สปานะ ถ้าสปาเนี่ยสวยแน่นอนเดี๋ยวมาดูที่ด้านล่างรถนะครับ ด้านล่างรถเนี่ยไม่ใช่รถจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับคันนี้บอกเลยว่า สภาพโดยรวมของเขาเนี่ยสนิมไม่ขึ้น ไม่มีขึ้นตรงเม็ดละเอียดอ่อนแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้จมน้ำและยิ่งปีพศของเขาเนี่ยตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยยังไม่มีน้ำท่วมเลยนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้สบายใจได้มีแอร์แบ็กอันที่ 3 ให้ตรงเข่าข้างล่างนะครับปลอดขับขี่ปลอดภัยแน่นอน จุดที่ 1พวงมาลัยจุดที่ 2 ข้างล่างจุดที่ 3 คนนั่งนะครับคันนี้ขับแรง105 106ปลอดภัยแน่นอนพวงมาลัยนะครับยังไม่โล้เลยนะ สภาพโดยรวมก็ใหม่ๆเอี่ยมๆมี multifunction ให้แล้วเรียบร้อยครบๆจบๆแบบนี้เดี๋ยว สตาร์ทให้ดูนะครับว่าเลขไมล์จริงเป็นยังไงนะท่านผู้ชมมาเริ่มกันเลย เลขไมล์จริงนะครับเห็นไหมครับ หน้าปัดไม่โชว์จอมีปัญหาหน้าไมล์จริง 66,280 โลเองท่านใดอยากได้นะครับ หรือจับจองคันนี้เพราะว่านานๆทีจะมีไมล์น้อยเข้ามานะ ปีใหม่ๆแบบนี้ ที่โตเข้ามาก่อนที่ท่านอื่นจะมาจับจองมานะครับ มาดูที่ นาฬิการถนะครับ ยังใช้ได้งานปกติสภาพเนี่ยยังเอี่ยมๆเลยนะคอนโซลด้านหน้าด้านหลัง โดยรวมเนี่ยเอี่ยมๆเครื่องเสียงเป็นแบบตุ่มกดรุ่นสุดท้ายแล้วนะก่อนจะเป็นจอทัชสกรีน Android นะครับรองรับ USB AUX เป็นของเดิมจากโรงงานแน่นอน แบบนี้เลยท่านผู้ชมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงรถคันนี้มีบุ๊กนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะเล่มอยู่ครบ บอกเลยว่าจบคันนี้ซื้อไปเป็นรถที่ได้รับการไว้วางใจมากที่สุดแน่นอน ผมบอกเลยว่าอันที่เนี่ยเป็นรถที่ถึกทนนะคนไทยทั้งประเทศเนี่ย เขารับประกันแล้วว่าเป็นรถที่ขับระดับล้านโลก็ยังไม่พังนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าเบาะต่างๆ ก็ยังไม่พังผนังเนี่ยข้างบนเนี่ยเอี่ยมๆเลยนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าเอี่ยมมากจริงๆคันนี้ โดยรวมแล้วเนี่ยใช้ได้เลยเดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับก่อนจากกันว่า ในส่วนของเม็ดน็อตฝากระโปรงกับ เม็ดอาร์คของเขาแล้วเสียงเครื่องเนี่ยโอเคไหมครับสำหรับด้านหน้ารถ เปิดมานะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าโอ้ร้อนนะครับ ขออภัยครับ มาดูนะครับ ห้องเครื่องหน้ารถนะครับ สภาพพลาสติกตรง Duo VVTi เนี่ยยังใหม่ๆดำๆมันๆกันอยู่เลย และเสียงเดินเครื่องรถนะครับ นิ่งๆนิ่มๆแบบนี้ ไม่มีเครื่องเยิ้มเครื่องแห้งๆแบบนี้บอกเลยว่าสมรรถนะในการใช้เนี่ยออกไปใช้ได้ยาวๆ ไม่มีปัญหาจุกจิกตามมาอย่างแน่นอนนะสำหรับเครื่องยนต์ของ 1.6G คันนี้ปี 2018 ของเหลวนะครับ ขนาดสีของเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยเขาเรียกอะไรน้ำกลั่นของเขาก็เป็นสีของน้ำกลั่นเลย ไม่ได้กรอกน้ำเปล่ามาอย่างแน่นอน บอกเลยว่าของเหลวเขายังดูแลใส่ใจแบบนี้เจ้าของเก่าเนี่ยรักรถอย่างแน่นอนนะ เอามาดูเม็ดน็อตนะครับหัวเม็ดน็อตเอี่ยมๆแบบนี้เลย ส่วนเม็ดอาร์คก็คมๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยขันแม้แต่นิดเดียวนะครับสักจุดเลยนะครับ ดูได้ว่าคันนี้งานดีจริงๆนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้เป็นรีวิวแบบทุกคันนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ยินดีนำเสนอเลยนะ ท่านใดดูเสร็จแล้วเนี่ยโทรเข้ามาหาผมได้เลย ผมยินดีให้บริการและอยากได้อะไรบอกผมจะดอกเบี้ยพิเศษหรือฟรีดาวน์หรือไม่อยากใช้เงินออกรถก็ทำได้นะครับคันนี้ ให้โปรโมชั่นได้มากมายเลยนะครับ เพราะว่าน้องก็วิ่งมาไม่น้อยและรถยังปีใหม่ด้วยนะสำหรับผู้เช่าซื้อคนเดียวนะครับ บอกเลยว่าเงินเดือน 18,000 20,000สามารถออกได้คนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องให้คนอื่นมาค้ำประกันหรือกู้ร่วมนะครับ บอกเลยว่าดูจุดต่างแล้ว โอเค รีบโทรเข้ามาจับจองไว้ก่อน เครดิตดีไม่ดีว่ากันได้นะครับ รีบโทรเข้ามาจองน้องไว้นะ ก่อนที่จะมีคนจองไปวันนี้หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตติดฝากระโปรงกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่ดูรถ Altis ปี 2018 คันนี้แล้วถูกใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของครับ โทรเข้ามาผมได้เลยเซลล์ธนะนะครับ ยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายคลิปคันต่อไปรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้เดี๋ยวผมรีบมาถ่ายให้ดูกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ